ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเรา
การเกษียณเกษมสันต์วันเกียรติยศ ครบกำหนดภาคภูมิใจในศักดิ์ศรี ยอดแม่พิมพ์แห่งปัญญาดุจอัญมณี ณ สถาบันแห่งนี้ชุมชนบ้านโคกอุดม ผอ.ถาวร เงาศรี เกิดเมื่อวันที่ 24 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2505 ภูมิลำเนาเดิม บ้านพึ่ง ตำบลทาม อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 จากโรงเรียนบ้านพึ่ง จังหวัดศรีสะเกษ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3
อย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่านกตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเลย
ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา บันทึกความดีสูงค่า นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวาย ขอส่งใจมายืนข้างครู ครูยังสังคมจึงอยู่ ศิษย์เชิดชูครูในดวงใจ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา บันทึกความดีสูงค่า นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครู ครูยังสังคม
ดิฉันนางสรัญญาอุดมแสง รองผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านโคกอุดม ตัวแทนพี่น้องโคกอุดมของเราในวันนี้ ตั้งแต่วันแรกที่ได้เดินเข้ามารับตำแหน่งรองผู้อำนวยการที่ประสบความสำเร็จ และเป็นตัวตามที่ปรึกษาให้แก่คณะครูได้ ท่านบริหารจัดการสถานศึกษาตามหลักพรหมวิหารสี่
และสวัสดีเพื่อนๆน้องๆ โรงเรียนชุมชนบ้านโคกอุดมทุกคนครับ กับผมนายธีรพัฒน์ชานนท์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ประธานสภานักเรียน เป็นตัวแทนกล่าวคำมุทิตาจิตแด่ท่านผู้อำนวยการถาวรเงาศรีในวันนี้ครับ กระผมขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการที่คอยส่งเสริมสนับสนุน พัฒนาโรงเรียนชุมชนบ้านโคกอุดม คอยชี้นำแนวทางชีวิต ผมรู้สึกภูมิใจที่มีท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนของเราแห่งนี้ครับ กระผมเชื่อว่าหากให้ทุกคนเขียนบันทึกเกี่ยวกับท่าน คงใช้เวลานานพอสมควร เพราะงานของท่านคือผลผลิตอันสง่างามที่เกิดจากการสร้างคุณค่า ให้กับสถาบันแห่งนี้
ลับหลังแล้วทำตัวเป็นคู่อริ ผมกลับมาแล้ววันนี้
วันนี้ก็ต้องบอกว่า มีความรู้สึกที่ภูมิใจกับพวกเรา และก็รู้สึกสุขใจที่ได้เห็นบรรยากาศอย่างนี้ ตลอดระยะเวลาที่ทำหน้าที่เป็นครูและก็เป็นผู้บริหารสถานศึกษา รวม 38 ปีกับอีก 4 เดือน ถือว่าเป็นระยะเวลาที่ค่อนถ้านับเป็น ช่วงชีวิตก็นานอยู่พอสมควร หลายครั้งที่เดินเข้าเดินออกอยู่ที่โรงเรียน เจอกับคุณครู เจอกับนักเรียน เจอกับลูกๆ ก็จะได้ทักทายกันว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ถึงแม้คุณครูจะไม่รู้จักชื่อ แต่ก็ ดูหน้าก็รู้ ว่าการทักทายนั้นเกิดจากความจริงใจของ ลูกๆนักเรียน เหล่านี้ตั้งแต่ 30 กันยายนก็คงจะ ไม่มีอีกแล้ว เพราะว่าภาระหน้าที่ ความเป็นข้าราชการ คงจะหมดตามวาระที่ทางราชการกำหนด แต่ความเป็นครูด้วยจิตวิญญาณที่เป็นครูก็ยังคงอยู่ ด้วยความห่วงใย เหมือน พ่อแม่ห่วงใยลูก พวกเราก็เหมือนลูกคุณครู ก็ อยากฝากทั้งคณะครูแล้วก็ ตัวลูกๆนักเรียนคุณครูก็ จะเป็นกำลังใจให้จะเฝ้าดูอยู่ห่างๆว่าความสำเร็จเกิดกับคุณครูของผมยังกับลูกหลานของคุณครูยัง ก็จะเฝ้าดูแล้วก็คอยชื่นชม
ดี ลูกศิษย์ของครูคนนี้ได้ดีเพราะรอยไม้ เรีย
เอิ้นขวัญ เจ้าคืนมา มาสู่เยา เข้าสู่เรือนนา สู่เยา เข้าสู่
ไฟแสงสีและดนตรีชุดใหญ่ จะไกลแค่ไหนมันบ่ใช่ปัญหา อุดหนุนออมล้อมซองแสงฮอดขี้ตาบ่แม่นสีม่วงบ่แม่นไฟแมงดามาแลงที่ตามมามีแต่มาแลงลูกคือ หัวกูผมยาวละแมงสาวทอดบน ละแมงหู ฉันจะไปให้ถึงจังแม่นเล้าคักตีลังกาให้คนเบิ่งแม่งบนแฝงลูกคือตา
ครูคือเทียนส่องทางสร้างคนเป็นคน ด้วยผลของการศึกษา ครูจึงเป็นบุคคลล้ำค่านำพา ประชาและชาติสดใส ครูอยู่ที่ไหน เจริญรุดไปที่นั่น เพราะครูคือผู้สร้างสรรค์ ส่งเสริมภูมิปัญญา ดังแสงเทียนจุดท้า ต้านพายุแรงลมเป่า มิเคยมอดดับอับเฉา ดับเพียงโง่เขลาของคน ครูหวังตั้งใจให้การศึกษา ส่งเสริมปัญญายอยกจิตชน สั่งสอนดรุณสร้างบุญกุศล สร้างฐานะตนเรียนรู้สิ่งปวง ครูเหมือนเทียนเล่มน้อย แต่มีแสงลอยโชติช่วง แม้นรวมกันหมื่นแสนดวง ย่อมพาโลกนี้สว่าง ชีวิตครูแจ่มใส มิใช่เรือจ้าง ขอครูจงอย่าระคาง ถ้อยคำคนเคล้าเย้ยให้